ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero นั่นเอง ก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำวันที่สามนะครับเดือนพฤศจิกายนว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้าง ก็สำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะมีส่วนของ clan event เข้ามานะ แล้วก็มีส่วนของการขาย skin นะครับตัวข้างหน้าเลยนะอ่าโอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนก่อนเนาะ อ่ามีอะไรบ้างนะครับก็อ่าสำหรับวันนะครับก็คือวันพรุ่งนี้สำหรับอีเวนท์ที่จะเริ่มก็คือวันพรุ่งนี้ตอนเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงจนถึงวันที่ สิบสอง ตอนเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีนะครับนะ อ่าแล้วก็ร้านค้านะครับก็ถึงวันที่ สิบห้า เนาะตอนตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะอ่ะอันนี้คือการ์ด จี อาร์ นะครับประจำอีเวนต์นี้ก็จะเป็นอาเทพดาบฟ้ากัมมานะทากิมิจิชินจิ skill ก็คือ ซี บี สอง ใช้ได้หนึ่ง turn ต่อหนึ่งครั้งทำการ counter blast สองใบ และเลือกหงายการ์ดตัวเองในช่อง G Zone และเปิดดูการ์ดใบบนสุดของ deck ของเราสี่ใบ และเลือกสองใบที่เปิดดูทั้งหมด และนำการ์ดนั้นขึ้นมือ และนำการ์ดที่ไม่ได้เลือกไว้ใต้ deck อันนี้คือ skill ของตัวนี้นะครับ ถามว่ามีปรับอะไรไหม ไม่มีปรับนะ ดีไหมสำหรับตัวนี้ ไม่ยืนยันดีกว่าเนาะท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นของจริงอ่ะ คือมันดีนะ การ์ดใบนี้แต่ว่าถ้าเป็นของในเกมนี้เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้นะ ก็ขอยังไม่ยืนยันก็แล้วกันว่ามันดีหรือว่าไม่ดีเนาะโอเคนะอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนาะก็จะมีอ่าตามนี้เลยนะครับ น่าจะแลกเหมือนเดิมนะ การ์ด จี อาร์ ใช้ สามหมื่น นะครับ ในการแลกครั้งแรกนะ แลกครั้งแรกใช้ สามหมื่น เนาะแลกครั้งถัดไปก็อ่าประมาณ หกหมื่น นะนะครับสำหรับการ์ด จี อาร์ นะครับ แล้วก็การ์ด Triple R นะครับแลกครั้งแรก สามพัน นะครับแลกครั้งที่สองก็ หกพัน นะอ่าโอเค อ่า Triple R ไปแล้วเนาะต่อไปการ์ด Double R ใช้ หกร้อย นะครับนะหกร้อยการ์ดอ่าใช้อีก หกร้อย การ์ด C สามสิบ การ์ดฟอยล์การ์ดฟอยล์การ์ด จี อาร์ ใช้ เก้าหมื่น นะ เก้าหมื่น แล้วก็การ์ดอ่า Triple R เนาะใช้ เก้าพัน นะ แล้วก็การ์ดอ่า Triple R ไปแล้วเนาะการ์ด Double R ใช้ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ใช้ตามนี้เลยเนาะก็แลกเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมครับนะค่าแลกก็แลกเหมือนเดิมนะอ่ะแล้วก็มีพวก sleeve อะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็มีซองการ์ดมาให้แลกด้วยนะ ก็อ่า ผมขอพูดอะไรนิดหนึ่งนะไอเรื่องของการรีวิวการ์ดเนาะพอดีว่าอ่าผมไปเปิดกับ เพื่อนมาแล้ว สรุปก็คือ การ์ด จี อาร์ ไม่ออกเลยท่านผู้ชม <laughs> นะ คือผมอยากจะบอกว่าผมจะทำยังไงต่อก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าอ่ารหัสของคนตัดต่อเนี่ยอยากจะบอกว่าอ่าการ์ด จี อาร์ มันออกมันออกแค่ใบเดียวท่านผู้ชม จะทำไงดีนะครับนะ ซึ่งผมก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการรีวิวการ์ด clan เดือนนี้อาจจะลงช้านิดนึงนะพอพอดีว่าการ์ด จี อาร์ มันไม่ค่อยออกเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ขอโทษท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเนาะนะครับถ้ามันลงช้าไปจริงๆนะครับนะพอดีเอ่ออย่างที่ผมบอกไปว่าการ์ด จี อาร์ เนี่ยมันเอ่อ <laughs> มันไม่ค่อยมาหาผมเลยอ่ะนะโอเคเนาะอาจจะลงช้านิดนึงนะครับขอโทษท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะอ่ะโอเคต่อไปก็จะเป็นส่วนของอ่าการทำ quest นะครับเพื่อได้รับ sleeve เนาะก็จะเป็น sleeve ของตัวนี้นะครับนะเมื่อท่านผู้ชมทำ quest เสร็จท่านผู้ชมก็จะได้รับ sleeve ตัวนี้ไปเลยเนาะนะครับผมนะอ่ะโอเคต่อไปก็จะเป็นส่วนของ rank rank ก็จัด rank เหมือนเดิมโอเคเนาะต่อไปก็ก็จะเป็นส่วนของ skin G นะครับ skin G ก็จะเป็นตัวนี้นะครับใช้เหรียญ G เอาไปแลกนะก็ใครที่อยากจะเอามาแลกก็ไปซื้อ skin G มานะครับแล้วก็แลกเนาะส่วนผมก็คงไม่เติมเพราะว่าผมใช้มิสกิแล้วมีความสุขดีนะครับ <laughs> ได้ด้วยเนาะโอเคต่อไปก็จะเป็นส่วนของหมวดเก็บหินโซก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็จะมีส่วนของอ่า clan Oracle Think Tank เข้ามานะครับเป็นของภาค G เนาะโอเคแล้วก็มีส่วนการเพิ่ม quest มาด้วยนะนะครับสำหรับไออันนี้เนาะสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะโอเคต่อไปก็จะเป็นส่วนของการเล่นนะครับก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะไปกวาดล้างมานะครับแล้วก็เอาเหรียญอันเนี้ยนะครับจากไอ้ตรงนี้นะครับแวนการ์โลเนาะส่วนบอลที่เจอก็จะเป็นตัวนี้นะครับนะอ่ะโอเคเหรียญก็อันนี้นะครับแล้วก็แวนการ์โลสีดำคูณสามเหมือนเดิมเลยเนาะอืม อ่าโอเค step ที่สามก็เอาไปแลก นะอ่าแล้วก็จัดอันดับได้การ์ดมาซึ่งการ์ดซองก็จะเป็นของเดือนนี้นะครับอืมนะ อ่ะต่อไปก็จะ อ่ะส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ skin คูณนะอ่ะโอเคก็ skin แรกก็จะเป็นของเนโอเนต้าเนาะนะอ่ะ skin ต่อไปก็จะเป็นของไฮเบ้นะครับเป็นอคอฟอสต่อไปก็จะเป็นน้องคนนี้น้องคนนี้ก็จะใช้เมอร์มิวด้านะครับต่อไปก็จะเป็นโนวาก็จะเป็น skin G ของคามุยเนาะอ่ะโอเคก็สี่ skin นี้นะครับจากคูณอ่าเป็นสี่ skin นี้เนาะก็จะคูณนะครับตามเป็นวันๆเลยนะก็ใครที่มี skin นะครับก็สามารถอ่าเอาไปกวาดล้างได้เนาะแล้วก็มีการคูณด้วยนะส่วนใครที่อ่าไม่มี skin พวกนี้ก็ เอ่ออาจจะได้การ์ดยากกว่าปกติเขาเนาะนะครับอ่ะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนของอีเวนต์นี้นะอ่าอันนี้คือส่วนทั้งหมดนะครับของวันนี้เนาะนะครับก็อ่าถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดไปนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมเนาะนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม Vanguard Zero เอาไว้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผมบ๊ายบายจ้า